สวัสดีครับผม เจอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับ อยู่กับช่องเสี่ยตั้มรถไถซิ่ง channel นะฮะ มารับป้ายใหม่ครับพี่น้อง มาเจอนี่ฮะ ของใหญ่เลยครับผม M108S นะครับผม โอ้โห อลังการนะครับ เทียบกันเลยฮะ กับ 98 นะ เฮ้ย คันไหนใหญ่กว่ากันเนี่ย <laughs> 98 กับ M108 นะครับผม คันไหนใหญ่กว่ากันนี่ เดี๋ยวนะผมจะเทียบให้ดูนะฮะ วันนี้มาเจอทีเด็ดแล้วครับผม อู้ใหญ่มาก โอ้ย108ครับพี่น้อง ใหญ่มากครับ ใหญ่มาก โอ้ใหญ่จริง โอ้โห88เล็กไปเลยครับพี่น้อง โอ้โห108ครับ ใหญ่อลังการครับ สมชื่อครับ ยางก็โคตรใหญ่ครับพี่น้อง โอ้โห โอ้โห ใครได้ครับ ได้ใช้งานจริงๆนี่ก็จะสุดยอดนะครับ 13.6 24ครับพี่น้อง โอ้ล้อมีความใหญ่มากครับผม ใหญ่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  โอ้คานไม่เหมือนกันนะฮะ คานหน้าไม่เหมือนกับ88นะพี่น้อง ใหญ่ โอ้ ใครรู้บ้างเนี่ย มันก็สมตัวรถสมราคานะฮะ2 ล้านได้หรือเปล่าครับพี่น้องเนี่ย ราคาเท่าไหร่ไม่รู้ มารับป้ายครับผมเดี๋ยวมาเจอทีเด็ดครับพี่น้อง หูใหญ่นะครับ เป็นตัว B นะครับผม เวทด้านนอก2ก้อนนะครับ โอ้ยขอบยางขอบหลังนี่เท่าไหร่นี่ เดี๋ยวนะฮะ18ขีดจุด4 34ขอบ34นิ้วนะครับ ใหญ่มากครับ ใหญ่มาก เอ้ามีเวทด้านในอีก โอ้โห เวทล้อด้านในอีกนะครับพี่ผมเป็น100 กิโลเลยผมว่านี่ <coughs> เป็น100 กิโลครับผม โอ้โหโคตรใหญ่เลยโคตรใหญ่เลย เอ๊ะแต่กระบอกนะทำไมเล็กจังเลยนี่ กระบอกช่วยยก หรือมันเป็นกระบอกแบบไหนพี่น้อง มันเป็น2กระบอกหรือเปล่า ใครรู้บ้าง ใครรู้บ้างเอ่ยแขนนี่ก็ไม่ใหญ่มากนะ แต่อันนี้ใหญ่นะฮะใหญ่บึ้บเลย แต่ตัวนี้ไม่ใหญ่มาก เท่ากับ70เลยครับ <laughs> นี่แขนตัวยกนี่แต่กระบอกนี่ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะ โอ้ ก็ บั้นท้ายเนี่ยเต็มมากครับใหญ่ใหญ่มากเลย โอ้108จะไม่มี อุปกรณ์ ยกพ่วงให้นะครับ ต่อต้องไปใส่เองนะครับผมอุปกรณ์ระบบ ไม่มี มีแบบนี้นะฮะหรือเป็นบางรุ่นหรือเปล่า หรือคนละรุ่น แต่ผมแปลกใจกระบอกมันทำไมเล็กเล็กกว่าตัว88ครับพี่น้องเนี่ยกระบอกช่วยยกเนี่ยหรือมันมีกระบอก ในอีกนะฮะ เนี่ยหรือมันมีตัวยกอยู่ตรงนี้อีกหรือเปล่า ใครทราบบ้างครับใครทราบบ้าง นี่แต่กลไกเขาบอกอย่างนี้นะ มันมีกระบอกช่วยยกอีกหรือเปล่าไม่รู้เนี่ยไม่แน่ใจนะครับ เนี่ยแต่ตัวนี้มันเล็กกว่าเล็ก แต่ยาวนะเล็กแต่ยาว แต่88นี่จะอ้วนใหญ่ อ้วนอ้วนนะครับแต่ตัวนี้จะเนี่ยตัวกระบอกมันจะเล็ก แต่88 98เนี่ยมันใหญ่ตัวนี้จะอ้วนแต่จะสั้นกว่านะครับเดี๋ยวพาไปดูนะครับ เอาแปลกใจนะครับบั้นท้ายแต่โดยรวมเนี่ยโอ้โหโคตรใหญ่ครับผม โอ้โห เต็มมากครับพี่น้องนี่ ล้นจอผมแล้ว <laughs> 108แรงม้าหรือเปล่า M108 นะ M108 โอ้โห กว้างมากครับกว้างมากเลย กว้างใหญ่ใหญ่จริงๆครับเป็นรถ Tractor ขนาดใหญ่เลยครับนี่ อันนี้98ครับอันนี้98อันนี้108ครับ ชัดเจนไหมฮะต่างกันชัดเจนเลยนะ โอ้ อันนี้สูงกว่าเยอะเลยครับสูงกว่าจะท่วมหัวผมเลยครับ ท่วมหัวผมนะ ผมสูง170กว่านะครับผม โอ้โคตรใหญ่ครับอันนี้88ใหญ่มาก เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นดูก่อนนะครับโอ้โหก้าวขึ้นในสุดยอดนะพี่น้องครั้งแรกในชีวิตนะฮะ <laughs> ที่ได้ขึ้นนั่ง108นะครับ โอ้ ใหญ่ครับ ใหญ่แล้วก็เบาะนิ่มมากครับผมโอ้เบาะนิ่ม โอ้คาดก็อย่างนิ่มเลยนี่คาด <coughs> นิ่มครับเบรก คันเร่งนะครับผม โอ้กระต่ายเตา อันนี้อะไรอ๋อกระต่ายเตาอยู่ตรงนี้นะฮะ ก็ นี่เลยนะครับ1 2 3 4นะฮะกระต่ายเตาโอ้ชุด control เขาก็ทำมาดีนะครับชุด control นะ เหมาะสำหรับมือครับ มืออย่างนี้เลยครับกว้างขวางเลยครับวิดีโอ ก็อยู่ตรงนี้ฮะ มีที่แก้วน้ำวางน้ำด้วยนะครับ โอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่ สุดยอดครับ โอ้นั่งขับนี่ถือว่าสุดยอดเลยยางหน้าก็โคตรใหญ่นะครับ ใหญ่มากนะครับ108ครับ โอ้มีบุญวาสนาได้นั่งแล้วครับ <laughs> ใหญ่ใหญ่ชอบชอบ ระบบก็สุดยอดครับดีนะฮะ โอ้โห ใครได้ไปนี่ถือว่าสุดยอดนะครับผม เบาะ นิ่มมากเบาะลมหรือเบาะอะไรหรือเปล่าแบบเบาะสปริงหรือเปล่าครับเนี่ยเดี๋ยวลงกันเดี๋ยว เพื่อนจะว่าเอา เป็นเบาะระบบไหนครับระบบสปริงระบบอะไรมันจะไม่นิ่มจังเลยนะครับ ใหญ่มากครับใหญ่และสูงนะครับใหญ่และสูงจริงๆครับ ที่เติมน้ำมันนะฮะ โอ้โห ต่างกันเลยครับ ต่างกันเลยนะ คลิปนี้พามาดู108ครับ นี่ใบมีดหน้าก็อย่างใหญ่เลยครับ ใหญ่กว้างครับ กว้างใหญ่มากนะครับผม ใบมีดหน้าเท่าไหร่เนี่ย2 เมตร 40ครับผม ตัว 9888 ก็2 เมตร 20นะครับ นี่ฮะ เอากดไลค์กดแชร์ด้วยครับ คลิปนี้มา พามาชมนะครับ108ครับพี่น้อง สวัสดีครับ